น่ารักมากมายค่ะล่าสุดน้องชิกิต้าแล้วก็พี่แพรนะคะ มาเต้น TikTok เต้น challenge work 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 ตอนที่รอบ sound check นั่นเองนะ สวยน่ารักมากมายเลยนะคะเต้าแพรและก็น้องชินะคะ พอจบเพลงก็มีการชนกันด้วยพี่น้องแทกุกลายไทยของเราน่ารักที่สุดเลย อันนี้ก็ฝากทุกคนไป engage ให้น้องด้วยนะและล่าสุดค่ะกับ BAEMON HOUSE EP ที่ 2 เปิดเผยออกมาแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆไปซื้อของตกแต่งบ้าน น่ารักกันมากๆเลยอย่างไรก็ฝากทุกคนเข้าไปชมกันด้วยนะ แต่ว่าดูท่าแล้วไม่น่าจะได้แค่ของตกแต่งบ้านนะคะเนี่ยน่าจะได้ของส่วนตัวไปใช้กันเยอะเลยทีเดียว โมเมนต์ตัวอย่างค่ะ เช่นเจ๊แคนเนี่ยอยากให้พี่โรราทำโคนันให้นะคะ หลังจากที่ทำลาฟี่จบพี่โรราก็ทำให้เอง แล้วก็มีบ่นใหญ่เลยนะคะ โคนันขอโทษทำไม่ได้ อันนี้ก็คือเมาส์ตามแม่แม่แฟนคลับที่เขามีการแชร์คลิปแหละเพื่อนๆ แต่ว่าในคลิปมันก็จะมีซับให้อยู่นะคะ แล้วก็จังหวะนี้ก็น่ารักค่ะ น้อง CANNY ขณะที่พี่ๆเขาปลูกต้นไม้นะคะ CANNY ก็ขอเป็นกองเชียร์ละกัน พี่อาสาก็บอกเงียบหน่อย น้องชิก็บอกให้เงียบๆคุยกับตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาที่พูดได้ด้วยกระบองเพชรน้อย CANNY ก็คือมีน้องบองนะคะ เป็นเพื่อนไปละ <laughs> เป็น baby ไปแล้วนะคะ ตัวตีกันตลอด ส่วนพี่เพรนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็น่ารักมากอวดตุ๊กตากระต่ายผลงานของตัวเอง คุณกระต่ายน่ารักเหมือนน้องแพรเลยค่ะ งาน DIY ก็คือน่ารัก ซึ่งตอนต่อไปนี่ค่ะน้องแพรก็จะมีการเล่นกับ hairpiece นั่นเองนะ ความพยายามของน้องที่จะติด hairpiece จะสำเร็จหรือไม่ต้องมารอติดตามค่ะ โมเมนต์นี้ก็น่ารักมากเลยค่ะเต้าชีคือออนให้พี่ทำกับข้าวนะคะ ให้ทานก็คือทำไข่ว่าอย่างนั้นก็จะเอามาคลุกกับข้าวเนาะเหมือนไข่ดาวนั่นเองนะน้อง CANNY ก็กินอย่างอร่อยอร่อยขนาดข้าวกับไข่ยังอร่อย react ขนาดนี้นะคะคุณแม่อาสาต้องภูมิใจแน่นอนเด็กกำลังโต แล้วก็เอ็นดูค่ะพอเด็กๆเนี่ยไปซื้อของนะคะ ที่ซองซูกลับมาเห็น member เต้นต้อนรับน้องแพรก็แบบซีนแบบ <laughs> แล้วก็เต้นเพลงฮิตกันนะคะเนี่ยน่ารักมากมายที่เด็กๆเนี่ยซื้อจานมาฝากกัน มีลูกการน้องแพรอาฮยอนไปใช่ไหมคะน้องชีก็ถามทำไมของหนูอันเล็กขนาดนี้ พี่อาสาก็บอกหมายถึงให้ทานน้อยลงหรอทานให้น้อยลงสิเอ็นดู คือจานเล็กนะคะ กินไม่อิ่มใช่ไหมคะลูกสาว เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากค่ะ ก็ฝากทุกคนไปชมกันเยอะๆนะ